ในวันนี้เราพาท่านผู้ชมมาพบกับอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ดีๆจาก S Nature ผลิตภัณฑ์ ORISE Series นั่นเอง ซึ่งผู้ที่จะให้ข้อมูลกับเราได้ดีที่สุดค่ะ เธอเป็นผู้ดูแลผลิตภัณฑ์นี้นะคะ แล้วก็เป็นโภชนากรสาวสวยอีกด้วย คุณแอลณภาพรเสริมใสค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้คุณแอล มาแนะนำ ORISE Series ให้ท่านผู้ชมได้รู้จักอย่างลึกซึ้งเพิ่มเติมอีกสักนิดนึงค่ะ
อือหือ ค่ะ
ว่าตอนนี้ผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของ ORISE เนี่ยของ S Nature เรามีอะไรบ้าง
อือหือ ก็ตอนนี้นะคะ แต่ก่อนเนี่ยมีอยู่แค่สองซีรีส์มีซีรีส์อยู่แค่สอง
ค่ะ
สองประเภทนะคะ
อ่าเริ่มต้นด้วย
ก็คือเป็น ORISE ห้าร้อยนะคะ
ห้าร้อย นะคะ
แล้วก็ ORISE Gold หรือว่า ORISE พันบวก
ค่ะ
คิว สิบอ่าตอนนี้เพิ่งมีน้องใหม่ออกมานะคะก็คือเป็น
ค่ะ ค่ะ มาแรงด้วย
โอไรซ์ ไดมอน
ORISE Diamond ที่อยู่ด้านหน้าสุดของท่านผู้ชมเลยนะคะ
อ่า
ซึ่ง สาม ผลิตภัณฑ์นี้มีจุดเด่นที่น่าสนใจมากๆนั่นก็คือเห็นว่าสกัด
อืม
จากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เลย
ก็ทั้งทั้งสามผลิตภัณฑ์นี้นะคะก็ใช้ ข้าวนะคะในโครงการพระราชดำริซึ่งเป็น
อืม
ฟาร์มเกษตรอินทรีย์นะคะหรือว่าฟาร์มออร์แกนิกที่เราคุ้นหูกัน
ค่ะ ก็คือปลอดจากสารเคมีตั้งแต่การป่ลูกข้าวนะคะ
ใช ตั้งแต่ข้าวเลยนะคะรวมถึงวิธีการสกัดนะคะเราก็ไม่ใช้สารเคมีซึ่งก็คือเฮกเซนซึ่งถั่วส่วนใหญ่ทั่วไปนะคะเขาจะใช้เฮกเซนสกัดกันของเราไม่ใช้เพราะว่าเฮกเซนเนี่ยก็คือถูก
ค่ะ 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 ค่ะ
เขาเรียกว่าถูกรับรู้นะคะว่าเป็นสารเคมีที่ถ้าสะสมในปริมาณมากก็เป็นอันตรายกับร่างกายได้นะคะเราใช้วิธีการสกัดเย็นนะคะหรือว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
cold press
โคเพรส
อือหือ
นะคะก็คือเอาคุณค่าออกมาโดยที่อาจจะไม่ผ่านความร้อนมากเกินควรที่เราทำให้สูญสลายในเรื่องของสารอาหาร
ใช่ ค่ะ คือพอ พอสกัดเย็นปุ๊บเนี่ยคุณค่าทางสารอาหารต่างๆมันจะไม่ถูกทำลายโดยความร้อนนะคะแล้วก็ที่สำคัญไม่ต้องกลัวว่าพอเราสกัดเย็นปุ๊บจะมีตะกงตะกอนติดมาเพราะเรามีการเขาเรียกว่าขั้นตอนอ่า
ค่ะ ค่ะ หรือว่าสารปนเปื้อน อ่าหลายๆคนจะกลัวคิดว่าต้องผ่านความร้อนถึงจะ
ใช่ อืม ถึงจะฆ่าเชื้อคือเรามีการ
กำจัดสารปนเปื้อนเออ
refining อีกรอบหนึ่งด้วยนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะสังเกตว่าตัวเม็ดนะคะแคปซูลนะคะหรือว่าเม็ดผลิตภัณฑ์เนี่ยจะมีความใสนะคะ
ค่ะ ใช
เป็นสีเหลืองจากน้ำมันนะคะ
่ ค่ะอย่างอันนี้ใสแจ๋วเลยนะคะเม็ดเล็กๆนี่คือ
น้ำมันรำข้าวจมูกข้าวจริง
โอไรซ์ ห้าร้อยนะคะ
ๆอืม
อันนี้แกมมาออไรซานอน
อยู่ที่ เก้าจุดสองนะคะปัจจุบันนี้
เก้าจุดสอง นะคะคือหน้ากล่องเนี่ยยังเป็น แปดจุดแปดนะคะ
แปดจุดแปดพอดีว่าช่วงเริ่มต้นตอนที่เราผลิตกล่องเนี่ยนะคะแล้วก็ผลิตผลิตภัณฑ์เนี่ยนะคะ
ค่ะ อ่า
ตอนนั้นคือเราตรวจสอบน้ำมันแล้วได้ค่าแกมมาออริจินอลอยู่ที่แปดจุดแปดแต่ว่าเรามีการพัฒนานะคะ
เบื้องต้นนะคะได้แปดจุดแปด อืม
เทคโนโลยีการสกัดอยู่เรื่อยๆ
ค่ะ
ซึ่งล่าสุดเนี่ยเราส่งตรวจแลบนะคะ ซึ่งเป็นแลบที่ได้รับการรับรองนะคะ เอส ซีจี
ค่ะ
ก็อยู่ที่พบว่ามันเพิ่มขึ้นเป็นเก้าจุดสองนะคะแต่ว่า
เก้าจุดสองนะคะเพราะฉะนั้นแค่
กล่องยังล็อตเดิม
น้องใหม่นะคะ เม็ดแรกแล้วเนี่ยก็มีค่าแกมมาออไรซานอลสูงกว่าในท้องตลาดทั่วไปนะคะแล้วก็เม็ดใสแจ๋วเลย
อืม ใช่ค่ะ
ไม่มีตะกอนด้วยนะคะ
อืม
แต่ก่อนที่เราจะลงไปลึกมากกว่านี้ค่ะ อยากให้คุณแอลพูดถึง เอ่อ น้ำมันรำข้าวจมูกข้าวหน่อยนะคะ
อือหือ
ว่ามันดียังไง ทำไมเราถึงต้องเลือกกินด้วย
อืม
เพราะว่ามันมีอาจจะมีสารอาหารเสริมที่มีน้ำมันหลากหลายมากนะคะ
ใช่
แล้วตัวนี้ดียังไง
ค่ะก็คือ จริงๆเนี่ยเราเริ่มรับกระแสเรื่องของข้าวกล้องที่กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยสนับสนุนอยากให้เราทานเรื่องของข้าวกล้องหรือว่าข้าวไม่ขัดสี
ค่ะ ก็คือเอาเปลือกออกแต่ว่ายังม
อ่าแต่ว่ายังมีสีน้ำตาลน้ำตาลนะคะซึ่งมีหลากหลายพันธุ์มากมายที่จำหน่ายกันในท้องตลาด
ี อ่า ค่ะ อืม
ทั้งนี้เพราะว่าตัวของข้าวกล้องเนี่ยนะคะจะมีคุณค่าทางสารอาหารเนี่ยก็คือติดอยู่ก็คือในส่วนของรำข้าวจมูกข้าว
ก็คือตัวเคลือบนั่นแหละด้านในใช่ไหมคะ
นั่นเองใช่แต่ว่าก็เท่าที่เห็นนะก็
อืม
มีไม่มากนักที่จะบริโภคข้าวกล้องได้เป็นประจำซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องน่าเสียดายนะคะที่ที่คนไทยเราไปสกัดเอาสิ่งดีๆออกแล้วก็ทานแต่หรือว่าบริโภคแต่ข้าวขาว
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ก็คือเหลือแต่แป้งเรารู้รู้กันอยู่นะคะ
อ่าใช่ซึ่งมันจะมีแต่พวกของคาร์โบไฮเดรตอย่างเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เราก็ไปนำคุณค่าดีๆอ่ากลับมานะคะมาสกัดเป็นน้ำมันเข้มข้นเพราะว่าในส่วนของจมูกข้าวเนี่ยมันก็มีส่วนที่เป็นน้ำมันด้วย
ค่ะค่ะ เอาตรงนั้นแหละใช่ไหม อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วในน้ำมันเนี่ยก็จะมีทั้งสารที่มีประโยชน์ทั้งเรื่องของแกมมาออไรซานอลนะคะซึ่ง
อืม ค่ะ
เราเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเป็น plant sterol นะ
อ่า
อ่าก็คือเป็นคอเลสเตอรอลพืชอ่าฮะใช
อันนี้เริ่มเริ่มคุ้นๆนะคะ ที่ที่หลายๆท่านอาจจะเริ่มเคยได้ยินนะคะ
่ อือหือ
ซึ่งอันนี้เนี่ยก็มีอยู่ในผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
มีอยู่ในนี้แน่นอน เพราะว่าเราสกัดมาจากตัวของรำข้าวจมูกข้าวนะคะมีทั้งแกมมาออไรซานอลมีวิตามินอ
อืม ค่ะ ค่ะ
e, ีมีกรดไขมันไม่อิ่มตัวมากมายอยู่ในนั้นนะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งถ้าเราเอ่อเราเคยได้ยินว่ามันมีน้ำมัน
ค่ะ
รำข้าวที่เขาขายแล้วเอาไปทำไปปรุงอาหารอ่าซึ่งพอไปผ่านความร้อนเนี่ยต้องบอกอย่างหนึ่งว่าคุณค่าทางสารอาหารต่างๆเหล่านี้เนี่ยพอโดนความร้อนซึ่งเราเอาไปปรุงอาหารเนี่ย
อืม อ่าค่ะ ค่ะ
มันจะถูกทำลายไป เยอะเลย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าเราบอกเอ๊ะแล้วมันต่างจากเอ๊ะน้ำมันรำข้าวที่เขาขาย่กันยังไง
ค่ะ อ่าใช ว่าเราก็กินน้ำมันอยู่แล้วทำไมต้องกินอันนี้อีกอ่ะอันนี้ก็คือคำตอบเลยนะคะว่า
ใช่ อือฮึว่าพอพอเราบริโภคน้ำมันที่
ค่ะ
ผ่านกรรมวิธีการปรุงอาหาร
ค่ะ
ผ่านการทอดผ่านความร้อนเนี่ย
ค่ะ
คุณค่าทางสารอาหารมันจะลดลงเยอะเลยแต่จะให้เราไปดื่มน้ำมันรำข้าวเป็นขวดๆก็ไม่ไหวนะเออจะได้
อืม ก็ไม่ไหวนะได้น้ำมันได้
ได้น้ำมันอื่นๆที่เราไม่ได้สกัดออกอีกอะไรอย่างนี้
นะ ค่ะก็คือตัวสารอาหารมันอาจจะมีไม่มาก
ใช
แต่อันนี้คือเราเป็นน้ำมันที่สกัดเอาสารสำคัญรวมในนี้แล้ว
่ ใช่ก็คือสารอาหารนะคะ ทั้งแกมมาออไรซานอลวิตามินอ e, กรดไขมันไม่อิ่มตัวอื่นๆโอเมก้าสามหกเก้านะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็มีเซรามายมีเบต้าแคโรทีนอ่าเยอะเลยนะคะ
อ่า
แต่เอาประโยชน์แรกก่อนเรามาเพ่งเล็งกันที่เรื่องของประโยชน์ต่อหลอดเลือดละกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีเรื่องของแกมมาออไรซานอลนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีกรดไขมันไม่อิ่มตัวโอเมก้าสามหกเก้า
อืม ค่ะ
สองตัวนี้
ซึ่งมีอยู่ในน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวเป็นหลักเลยใช่ไหมคะ
อ่ามีอยู่ในน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวนะคะทั้งทั้งสามรุ่นเลยนะเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของการลดคอเลสเตอรอลตัวไม่ดีก็คือ
ค่ะ อืมอืม
แอล ดีแอล
ค่ะ
คอเลสเตอรอลแล้วก็ไปช่วยเพิ่ม
ค่ะ
เอช ดี แอล ซึ่งเป็นคอเลสเตอรอลตัวดีนะคะทีนี้ตัวอื่นๆนะคะอย่างเบต้าแคโรทีนนะคะหรือแคโรทีนอยด์เนี่ยซึ่งเป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
phytonutrient ตัวหนึ่งก็จะช่วยทั้งเรื่องของการเป็น
อืม
antioxidant นะคะต้านความชรานั่นเองแล้วก็มีเรื่องของเซรามายด์วิตามินอีอ่า
อืม ค่ะ ค่ะ โอ้อันนี้พูดมาปุ๊บพุ่งมาเรื่องผิวแน่นอน
อ่าตรงนี้ก็คือว่าคนที่ทานตัวน้ำมันจมูกข้าวรำข้าวไปเนี่ยจะรู้สึกได้อย่างหนึ่งคือผิว มันจะดูเนียนดูลื่นขึ้นอ่าเพราะได้ตรงนี้แหละทั้งวิตามิน
อืม นุ่มลื่นขึ้นใช่
อี แล้วก็ทั้ง
ค่ะ
ceramide อ่ะเราพูดถึงกลุ่ม target กันเลยแล้วกันเนาะจะได้แยกในแต่ละซีรีส์ของแต่ละตัว
ค่ะ อืมจะได้รู้ว่าใครกินอันไหนดีมันเยอะมากเลยค่ะ
อ่าใช่ก็สำหรับหนุ่มสาวทั่วไปที่อยากบำรุงสุขภาพร่างกายในระยะยาวนะคะก็แนะนำเป็นโอไรส์ห้าร้อย
อืม ค่ะ ค่ะ
อ่าแต่ถ้าสำหรับผู้ที่วัยสักสามสิบขึ้น
ค่ะ
ต้องการทั้งดูแลสุขภาพให้ได้สารอาหารดีๆมีประโยชน์นะแล้วก็เรื่องของการชะลอความชราคือป้องกันไว้ก่อนนะเราก็แนะนำเป็นรุ่นโกหรือโอไลซ์พันบวก
อืม ค่ะ ค่ะ
คิว เท็น
ค่ะ
เพราะจะได้ทั้งประโยชน์ในความเข้มข้นของแกมมาไรซานอลแล้วก็ได้ คิว เท็นเข้าไปช่วยเป็น
เพิ่มเติมเข้าไปด้วย
สารต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ช่วยในเรื่องของเซลล์กล้ามเนื้อหัวใจให้ทำงานได้ดีขึ้น
ค่ะ ได้ด้วย ค่ะ
แต่ถ้าเป็นผู้หญิงนะ
หรือผู้ชายด้วยก็ได้อ่าก็ทานได้
เน้นว่าเป็นผู้หญิงแต่จริงๆผู้ชายก็ทานได้แต่ว่าถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยจะได้ประโยชน์จากเรื่องของไฟโตเอสโตรเจนก็คือแนะนำเป็นโอไรซ์ไดมอนด์อ่าฮะใช่
ค่ะ โอไรซ์ไดมอนนั่นเองนะคะ